เคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมมะเร็งตับถึงถูกขนานนามว่าเป็นเพชฌฆาตเงียบอ ทำไมบางคนที่ใช้ชีวิตแสนธรรมดาเป็นคนใจดี สมถะ เหล้าไม่ดื่ม บุหรี่ไม่สูบอ แต่พอแก่ตัวลง สิ่งที่ได้รับกลับไม่ใช่ความสุขสงบในบั้นปลาย แต่กลับเป็นใบแจ้งผลตรวจสุขภาพที่แสนเย็นชาว่าเป็นมะเร็งตับ ผมเคยเจอกับเรื่องราวทำนองนี้มาแล้ว เป็นเรื่องที่นึกถึงทีไรก็ยังรู้สึกสะเทือนใจจนจุกที่อกทุกครั้ง มันเป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งในชนบท ชีวิตของแกตลอด 60 กว่าปี ไม่เคยรู้จักหรอกครับว่าอาหารเหลามื้อละแพงๆ รสชาติมันเป็นยังไง แกประหยัดมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบ ข้าวทุกเม็ด ผักทุกกำ แม้แต่ถั่วลิสงเก่าเก็บก้นตู้ แกก็เสียดาย แกมักจะบอกลูกหลานเสมอว่า กินไปเถอะลูก ของยังดีอยู่ ทิ้งไปก็บาปกรรมเปล่าๆ แต่แกหารู้ไหมว่า ความประหยัดและความเสียดายของแกนั้น รวมไปถึงอาหารเช้าแบบง่ายๆที่แกภูมิใจนักหนา มันกำลังกัดกินตับของแกไปทีละน้อยๆ เปลี่ยนจากอวัยวะที่แข็งแรงให้กลายเป็นก้อนเนื้อแข็งๆที่เต็มไปด้วยเซลล์ร้าย วันที่หมอแจ้งข่าวร้ายว่าแกเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย สาเหตุจากการสะสมของสารพิษอะฟลาท็อกซินมาเป็นเวลานาน ทุกคนในครอบครัวแทบช็อก ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในก้อนครัว กินอยู่อย่างสมถะ จะมาเป็นโรคเดียวกับพวกคอทองแดงขี้เมาได้ยังไง แต่คำตอบมันซ่อนอยู่ในนิสัยการกินมื้อเช้าของแกนั่นเอง และที่น่าเจ็บปวดที่สุดก็คือ มันคือนิสัยที่คนไทยนับล้านล้านคนก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้ วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่ในฐานะคนทำคอนเทนต์ แต่ในฐานะลูกหลาน ในฐานะพี่น้องของทุกคนที่อยากจะเปิดใจคุยกับคุณลุง คุณป้า คุณน้าคุณอา และพี่ๆทุกคนเกี่ยวกับอาหารเช้า 4 ประเภทที่อันตรายสุดขีด สิ่งเหล่านี้กำลังแอบฆ่าตับของคุณอยู่ เงียบๆทุกวัน ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะความรู้ในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการแพทย์ แต่มันคือห่วงยางช่วยชีวิต คือโอกาสที่คุณจะได้ปกป้องตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และจำไว้นะครับ ผมมีของขวัญพิเศษเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบ มันคือ ลายแทงขุมทรัพย์สุขภาพ ที่จะช่วยฟื้นฟูตับล้างสารพิษให้เกลี้ยงเกลาภายใน 7 วัน และผมจะแจกให้ฟรีๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้วิธีหยุดเติมพิษเข้าร่างกายกันก่อน เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมื้อเช้าถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับตับนะครับ เราต้องเข้าใจการทำงานของมันก่อนครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าตับของเราเปรียบเสมือนพ่อบ้านใหญ่ของร่างกาย หรือจะเรียกว่าเป็นโรงงานกำจัดขยะ และสารเคมีที่ซับซ้อนที่สุดในโลกก็ว่าได้ ในแต่ละวันตับต้องทำหน้าที่กว่า 500 อย่าง ทั้งกรองเลือด กำจัดสารพิษจากอาหาร น้ำ และสิ่งแวดล้อม ผลิตน้ำดีเพื่อย่อยไขมัน สะสมวิตามิน แร่ธาตุ และน้ำตาลเพื่อเป็นพลังงานให้เรา ตับทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีหยุดพัก โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่เราหลับสนิท ช่วงเวลาตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงตี 3 คือช่วงเวลาทองที่ตับจะระดมสรรพกำลังทั้งหมดเพื่อขับสารพิษ ทำความสะอาดของเสียที่ร่างกายสะสมมาทั้งวัน หลังจากทำงานหนักมาทั้งคืน พอเช้าวันใหม่ ตับก็จะอยู่ในสภาพพอหิว และหมดแรง มันต้องการการพักผ่อน และต้องการวัตถุดิบดีๆที่ย่อยง่าย เพื่อไปซ่อมแซมและเติมพลังงาน แต่ความเป็นจริงที่โหดร้ายคืออะไรครับ แทนที่เราจะรักและทนุถนอมตับในตอนเช้า เรากลับสาดน้ำร้อนใส่ ราดด้วยสารพิษร้ายแรงผ่านเมนูอาหารเช้าผิดๆ เราบังคับให้ตับที่กำลังเหนื่อยล้า ต้องลุกขึ้นมาสู้รบกับสารพิษอีกครั้ง และเมื่อสงครามนี้ยืดเยื้อวันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า ตับก็จะล้มพับไปในที่สุด ตับอักเสบ ไขมันพอกตับ ตับแข็ง และสุดท้ายคือมะเร็งตับ นั่นคือราคาที่เราต้องจ่าย ให้กับความรู้เท่าไม่ถึงการของเราเอง แล้วศัตรูตัวร้ายหมายเลขหนึ่ง ฆาตกรไร้เงาที่อันตรายที่สุดคืออะไร มันคืออาหารที่มีเชื้อรา โดยเฉพาะพวกธัญพืชอย่างถั่วลิสง ข้าวโพด ข้าวสาร และของแห้งต่างๆ นี่คือภัยเงียบที่เกิดจากนิสัยเสียดายของคนไทยเรา นี่แหละครับ ผมรู้ครับว่าหลายบ้านชอบซื้อถั่วลิสง ข้าวสาร หรือถั่วต่างๆ มาตุนไว้ทีละเยอะๆ อากาศเมืองไทยมันร้อนชื้น ฝนก็ตกบ่อย เป็นสวรรค์ของเชื้อราเลยครับ พอเห็นถั่วในขวดโหลเริ่มมีราขึ้นนิดหน่อย หรือข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อคืนเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ หรือฝักข้าวโพดที่วางลืมไว้ในตะกร้าเริ่มมีจุดดำๆ สิ่งแรกที่แม่บ้านพ่อบ้านส่วนใหญ่ทำคืออะไรครับ ก็เอาไปล้างน้ำ ขัดขัดถูถู แล้วเอาไปตากแดด หรือเอาไปคั่วใหม่ให้เกรียม เอาไปหุงต้มด้วยความร้อนสูงๆใช่ไหมครับ เรามักจะปลอบใจตัวเองว่าเชื้อรามันอยู่แค่ข้างนอก ล้างก็ออกหมดแล้ว หรือต้มเดือดปุดๆขนาดนั้น เชื้อโรคที่ไหนจะไปรอด ขอเรียนตรงๆเลยนะครับ คุณลุง คุณป้า นั่นคือความเข้าใจผิดที่มหันต์ เป็นความเข้าใจผิดที่ต้องแลกด้วยชีวิต เชื้อราที่มักจะขึ้นตามถั่วลิสง ข้าวโพด ข้าวสาร มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Aspergillus flavus ตัวเชื้อราเองพอเข้าสู่ร่างกายอาจจะถูกกำจัดได้ แต่สิ่งที่มันปล่อยออกมานี่สิครับที่น่ากลัว มันสร้างสารพิษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอะฟลาท็อกซิน จำชื่อนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับอะฟลาท็อกซินนี่ไม่ใช่สารพิษธรรมดา แต่องค์การอนามัยโลกจัดให้มันเป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ 1 แปลว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เป็นมะเร็งได้อย่างแน่นอน ความเป็นพิษของมันรุนแรงมากครับ ร้ายแรงกว่าสารหนูถึง 68 เท่า และร้ายแรงกว่าไซยาไนด์ถึง 10 เท่า เพียงแค่ปริมาณเล็กน้อย เล็กจนตาเปล่ามองไม่เห็น สะสมไปเรื่อยๆ ก็เพียงพอที่จะทำลายเซลล์ตับได้แล้ว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของอะฟลาท็อกซินคือ ความทนทานต่อความร้อน แบคทีเรียทั่วไปเจอความร้อน100 องศาก็ตายแล้ว แต่เจ้านี่ไม่ครับ มันทนความร้อนได้ถึง 280 องศาเซลเซียส นั่นหมายความว่าต่อให้คุณต้มข้าวนั้นนาน 2 ชั่วโมง หรือคั่วถั่วจนไหม้เกรียม เชื้อราอาจจะตาย แต่สารพิษอะฟลาท็อกซินยังอยู่ครบถ้วน 100% มันยังคงลอยหน้าลอยตา ท้าทายทุกวิธีกระบวนการทำอาหาร พอคุณกินถั่วกินข้าวนั้นเข้าไปอะฟลาท็อกซินก็จะพุ่งตรงไปที่ตับทันที มันจะเข้าไปทำลายโครงสร้าง DNA ของเซลล์ตับ ทำให้โครโมโซมแตกหัก เกิดการกลายพันธุ์ โดยเฉพาะยีนที่คอยยับยั้งเนื้องอก พอเกราะป้องกันนี้พังทลาย เซลล์ตับก็จะแบ่งตัวอย่างบ้าคลั่งจนกลายเป็นก้อนเนื้อมะเร็ง ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบว่าการกินแอฟลาท็อกซินเข้าไป ก็เหมือนกับการกลืนเศษแก้วที่มองไม่เห็นลงไป มันจะไปกรีดทำลายตับจากข้างใน โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะตับไม่มีเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวด กว่าเราจะรู้สึกเจ็บ ชายโครงขวา คลำเจอก้อนเนื้อ หรือตัวเหลืองตาเหลือง ตอนนั้นทุกอย่างก็มักจะสายเกินไปแล้ว ดังนั้นคำแนะนำจากใจของผมคือ ต้องใจแข็งกับอาหารขึ้นราครับ ถ้าเห็นถั่วลิสงมีราขึ้น แม้แต่เม็ดเดียวให้ทิ้งทั้งถุงครับ ถ้าเห็นข้าวสารเปลี่ยนสี มีกลิ่นอับให้เททิ้งไปเลย อย่าเสียดายเงินไม่กี่สิบบาท แล้วต้องไปเสียเงินแสนเงินล้านรักษาตัวทีหลัง ลองไปสำรวจในครัวดูนะครับ โดยเฉพาะพวกเครื่องปรุง พริกแห้ง กระเทียม เขียงไม้ หรือตะเกียบไม้ที่ใช้มานานจนดำ ขึ้นรา แตกเป็นร่อง นั่นก็เป็นแหล่งสะสมอะฟลาท็อกซินชั้นดีเหมือนกัน เปลี่ยนใหม่เถอะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้าน ศัตรูตัวที่ 2 อันตรายไม่แพ้กัน และพบได้บ่อยมากในครอบครัวยุคใหม่ นั่นคืออาหารค้างคืน โดยเฉพาะผักใบเขียวและอาหารทะเล ผมเข้าใจและเห็นใจในความยุ่งวุ่นวายและนิสัยประหยัดของคุณแม่ บ้านนะครับทำกับข้าวเย็นไว้เยอะๆ กินไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็น เช้ามาก็เอามาอุ่นกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้ม มันทั้งเร็ว ทั้งสะดวก ไม่เหลือทิ้ง ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในมุมของโภชนาการและสุขภาพตับ นี่คือการฆ่าตัวตายผ่อนสงชัดๆ ทำไมผักค้างคืนถึงอันตราย พวกผักใบเขียว โดยเฉพาะผักคะน้า ผักบุ้ง กะหล่ำปลี ผักกาดต่างๆ ตามธรรมชาติเนี่ยมันมีสารไนเตรตอยู่เยอะครับ ไนเตรตในผักสดๆ ไม่อันตราย แถมยังดีต่อสุขภาพด้วย แต่พอผักถูกปรุงสุกแล้วทิ้งไว้ข้ามคืน แบคทีเรียในอากาศจะเริ่มทำงาน แม้จะแช่ตู้เย็น ความเย็นก็แค่ชะลอแต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรค ภายใต้อิทธิพลของแบคทีเรียและเอนไซม์ไนเตรตในผักจะเปลี่ยนร่างเป็นไนไตรท์ซึ่งเป็นสารพิษ พอคุณกินผักอุ่นซ้ำพวกนี้เข้าไปตอนเช้า ไนไตรท์จะลงไปที่กระเพาะ เจอเข้ากับกรดเข้มข้นในกระเพาะ มันจะทำปฏิกิริยากับสารเอมีนที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์ ปลาไข่ที่คุณกินคู่กัน กลายเป็นสารประกอบสุดอันตรายชื่อว่าไนโตรซามีน ไนโตรซามีนอ ชื่อนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ มันคือสารก่อมะเร็ง ตัวฉกาจที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า เป็นสาเหตุหลักของมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะเร็งตับ ตับเป็นด่านแรกที่ต้องรับเลือดจากระบบย่อยอาหาร พอเลือดที่เต็มไปด้วยไนโตรซามีนไหลทะลักเข้าสู่ตับ เซลล์ตับจะถูกสารพิษเล่นงานอย่างหนัก ตับต้องทำงานหนักเพื่อล้างพิษ กระบวนการนี้จะสร้างอนุมูลอิสระทำให้ตับอักเสบเรื้อรัง และทำลายเนื้อเยื่อตับ เช่นเดียวกับอาหารทะเล กุ้ง หอย ปู ปลา หมึก พวกนี้โปรตีนสูงมาก พอทิ้งไว้ข้ามคืน โปรตีนจะเสื่อมสภาพ โครงสร้างโปรตีนพังทลาย กลายเป็นสารย่อยสลาย ที่เป็นพิษต่อตับและไต แถมอาหารทะเลยังเป็นบ้านที่แสนสุขของแบคทีเรียก่อโรค การกินอาหารทะเลอุ่นซ้ำในมื้อเช้า ตอนที่ท้องไส้เรายังไม่ตื่นตัวเต็มที่ เสี่ยงมากที่จะทำให้ท้องร่วง อาหารเป็นพิษ และในระยะยาวคือการทำให้ตับเสื่อมโทรมอย่างรุนแรง ผมรู้ว่าหลายคนคงจะเถียงในใจว่า ฉันกินข้าวเย็นค้างคืน กินแกงถุงค้างคืนมาทั้งชีวิต ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คุณครับ โรคภัยไข้เจ็บมันไม่ได้จู่โจมเหมือนรถชนเปรี้ยงเดียวจบ แต่มันเหมือนน้ำหยดลงหิน ทุกวันรับสารพิษนิดหน่อย ทุกวันตับบาดเจ็บทีละนิด ตับของคุณทนเจ็บแบบเงียบๆ จนวันหนึ่งที่มันทนไม่ไหว มันนอนพังครืน ลงมาตอนนั้นจะมาเสียใจก็ไม่ทัน แล้วครับ พยายามทำอาหารให้พอดีมื้อ ถ้าผักเหลือให้ตัดใจทิ้งครับ ผักกำละไม่กี่บาท แต่ตับของคุณประเมินค่าไม่ได้ รักตัวเองให้มาก ด้วยการกินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ ร้อนๆ ทุกเช้าดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปกระชากหน้ากากศัตรูอีก2ตัว ผมอยากจะขอพูดความในใจสักนิด เพื่อที่จะทำคลิปที่เจาะลึกและละเอียดขนาดนี้ ผมและทีมงานต้องใช้เวลามากมาย ค้นคว้าข้อมูลทางการแพทย์ รวบรวมความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ เราทำด้วยใจและความทุ่มเท เพียงหวังว่าจะมอบสุขภาพที่ดีและความสบายใจให้กับพี่น้องชาวไทย ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาของช่อง และอยากจะช่วยเติมไฟให้กับผม ลองพิจารณาสมัครสมาชิกช่องดูนะครับ ราคาแค่กาแฟแก้วเดียว แต่เป็นกำลังใจมหาศาลให้ผมได้ทำคลิปดีๆ และพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นไปอีกทุกวัน ขอบคุณในน้ำใจและการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมของทุกคนมากๆครับ มาต่อกันครับ อาหารชนิดที่ 3 ที่ผมอยากเตือนเป็นอาหารที่มาในคราบของความสะดวกและดูดีมีราคา นั่นคืออาหารแปรรูป อย่างเช่น ไส้กรอก เบคอน แฮมกุนเชียง หมูยอ ในยุคที่ชีวิตเร่งรีบแบบนี้ ภาพอาหารเช้าที่มีขนมปังคู่กับไส้กรอก หรือไข่กระทะไส้กุนเชียงหมูยอ กลายเป็นภาพชินตา โดยเฉพาะกับเด็กๆและวัยรุ่น เรามักจะหลงไหลไปกับสีชมพูสวยๆ รสชาติเข้มข้นหอมมันของมัน แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหมูสดวางไว้ข้างนอกครึ่งวัน ก็เน่าเหม็นเปลี่ยนสีแต่ไส้กรอก เบคอนเก็บได้เป็นเดือนเป็นปี สีก็ยังสดสวยอยู่ คำตอบอยู่ที่สารเคมีกันเสียครับ และตัวที่อันตรายที่สุด ฮิตที่สุดคือเกลือไนเตร ต่อและไนไตรท์หรือโซเดียมไนไตรท์ ผู้ผลิตจำเป็นต้องใส่สารพวกนี้เพื่อยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ และช่วยคงสีแดงชมพูให้น่ากิน ถ้าไม่ใส่ไส้กรอกคงจะมีสีเทาๆ ดูไม่น่ากิน แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ พอเกลือไนไตรท์เข้าสู่ร่างกาย หรือโดนความร้อนสูงๆ จากการทอดปิ้งย่าง มันจะแปลงร่างเป็นไนโตรซามินอน อีกแล้วครับท่านผู้ชม สารก่อมะเร็งตับตัวเดิมที่เราเพิ่งพูดถึงไป ยังไม่จบแค่นั้น อาหารแปรรูปพวกนี้คือ ระเบิดเกลือ ดีๆ นี่เอง ปริมาณโซเดียมในไส้กรอกหมูยอสูงปรี๊ด ไส้กรอกเล็กๆ แท่งเดียว อาจมีเกลือเท่ากับที่เราต้องการครึ่งวัน พอเรากินเค็มจัดในมื้อเช้า ความเข้มข้นในเลือดสูงขึ้น ตับและไตต้องทำงานหนักเกินพิกัด เพื่อปรับสมดุลเกลือแร่ และขับเกลือส่วนเกินทิ้ง นานวันเข้าก็นำไปสู่ความดันโลหิตสูง ไตวาย และตับเสื่อมสภา นอกจากนี้เพื่อความอร่อยและนุ่มลิ้น เขาถึงต้องใส่ไขมันเลว ไขมันทรานส์เข้าไปเยอะๆ นี่คือไขมันเทียมที่ย่อยยากที่สุด พอเข้าไปในร่างกายมันไม่ได้ถูกเผาผลาญเป็นพลังงาน แต่ไปกองรวมกันที่ตับทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับ เพิ่มคอเลสเตอรอลเลวในเลือด ลองนึกภาพตับของคุณเป็นเครื่องกรองน้ำบริสุทธิ์ดูสิครับ ถ้าทุกวันคุณเทส่วนผสมของสารกันบูด เกลือเค็มปี และไขมันสกปรกสกปรก ลงไปเครื่องกรองน้ำเครื่องนั้นจะทนได้นานแค่ไหน แทนที่จะกินเศษเนื้อผสมสารเคมีกลับมาสู่วิถีธรรมชาติเถอะครับ หมูต้มชิ้นๆ ไข่ต้มสักฟอง กุ้งล้วนเค็ม ถึงจะใช้เวลาเตรียมเพิ่มอีก 5 หรือ 10 นาที แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อสุขภาพของคุณและลูกหลาน และสุดท้ายศัตรูตัวที่ 4 เพชฌฆาตหน้าหวาน ที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีในยามเช้า นั่นคืออาหารที่น้ำตาลสูงและแป้งขัดขาว ไม่ว่าจะเป็นโจ๊กซอง ขนมปังหวาน คุกกี้ ซีเรียล เคลือบน้ำตาล หรือแม้แต่นิสัยการดื่มชานมไข่มุก กาแฟใส่นมข้นหวานเจี๊ยบในตอนเช้า หลายคนคิดว่าเช้าๆต้องกินหวานๆ สมองจะได้แล่น จะได้มีแรงทำงาน จริงอยู่ครับที่สมองต้องการน้ำตาลกลูโคส แต่สมองต้องการพลังงานที่ค่อยๆปล่อยออกมา ไม่ใช่น้ำป่าไหลหลากของน้ำตาล ที่ถาโถมเข้ามาแบบตั้งตัวไม่ติด พอคุณกินขนมหวานหรือโจ๊กซองที่มีแต่แป้งเปล่าๆกับผงปรุงรสตอนท้องว่าง ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งปรี๊ดทะลุเพดานในพริบตา ตับอ่อนตกใจ ต้องรีบปั๊มอินซูลินออกมามหาศาลเพื่อกวาดน้ำตาล แต่เซลล์ในร่างกายมีขีดจำกัด รับน้ำตาลทีละเยอะๆไม่ไหว แล้วน้ำตาลส่วนเกินไปไหนครับ ก็ถูกถีบส่งกลับไปที่ตับไงครับ ตับในฐานะคลังเก็บเสบียง ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินทั้งหมดนั้น ให้กลายเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ และเก็บสะสมไว้ในเซลล์เนื้อเยื่อตับทันที นี่แหละครับคือกลไกตรงๆที่นำไปสู่โรคไขมันพอกตับ โดยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ อย่าคิดว่าต้องอ้วนพุ่งพลุ้ยเท่านั้นถึงจะเป็นไขมันพอกตับ คนผอมๆ กินข้าวน้อย แต่ชอบกินขนมหวาน กินน้ำหวานตอนเช้า เป็นไขมันพอกตับกันเพียบ ภาวะไขมันพอกตับ ถ้าไม่คุมให้ดีจะทำให้ตับอักเสบ เซลล์ตับที่โดนไขมันเบียดก็จะตาย กลายเป็นพังผืด นำไปสู่ตับแข็งและตับวาย แถมน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรักโทส ในเครื่องดื่มต่างๆ เป็นตัวกระตุ้นการอักเสบที่รุนแรงมาก มันจะไปจุดชนวนให้ตับอักเสบ ทำให้ค่าตับสูงขึ้น และเร่งให้เซลล์แก่เร็ว หลังจากความดีด้าชั่วครู่จากน้ำตาลที่พุ่งสูง ร่างกายคุณจะร่วงหล่นสู่ความอ่อนเพลีย ง่วงเหงาหาวนอน สมองตื้อ เพราะระดับน้ำตาลตกลงอย่างรวดเร็วจากกริดถี่ของอินซูลิน มันเป็นวงจรอุบาทครับ กินหวาน คือมากกว่าน้ำตาลพุ่ง คือมากกว่า อินซูลินมา คือมากกว่า น้ำตาลตก คือมากกว่า เพลีย คือมากกว่า แล้วก็อยากกินหวานอีก วงจรนี่แหละคือทางลัดสู่โรคเบาหวานและตับพัง ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณลุงคุณป้าและพี่น้องหลายคนคงเริ่มใจคอไม่ดี อะไรก็กินไม่ได้ อันนั้นก็พิษ อันนี้ก็อันตราย แล้วจะให้ฉันกินอะไรล่ะ ต้องอดข้าวเช้าหรือไง ไม่ต้องห่วงครับ ธรรมชาติยุติธรรมเสมอ นอกจากจะมีของแสลงแล้ว ธรรมชาติยังมอบบอยา อายุวัฒนะ มาให้เราด้วย ของกินที่ทั้งอร่อย ทั้งถูก แถมยังช่วยเยียวยาและปกป้องตับได้ชะงัดนัก เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนความคิด เลือกกินให้ถูกหน่อยเท่านั้นเอง แล้วมื้อเช้าแบบเป็นมิตรกับตบอ มื้อเช้าที่จะทำให้ตับยิ้มได้ หน้าตาเป็นยังไง ผมขอแนะนำทางเลือกทองคำให้ครับ อย่างแรกเลยครับ ซีกับมอไข่ไก่ เข้าไว้เป็น10 10 ปีที่ไข่ไก่ตกเป็นจำเลยสังคมเพราะคนกลัวคอเลสเตอรอล แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่คืนความยุติธรรม ให้ไข่แล้วครับ ไข่คือ superfood สำหรับตับ ถ้ากินให้ถูกในไข่แดงมีสารอ โคลีนอยู่เยอะมาก โคลีนคือสารอาหารจำเป็น เป็นกุญแจสำคัญในการขนส่งไขมันออกจากตับ ป้องกันไขมันพอกตับ ถ้าขาดโคลีน ตับจะสะสมไขมันจนแย่ ส่วนไข่ขาวก็มีโปรตีนสมบูรณ์แบบ มีกรดอะมิโนครบถ้วน โดยเฉพาะเมไทโอนีนและซิสเทอิน ที่ช่วยให้ตับสร้างกลูตาไทโอนอล เจ้ากลูตาไทโอนนี่แหละคือ ราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นอาวุธหลักที่ตับใช้ล้างพิษ ไข่ต้มสักฟอง ถ้าเป็นยางมะตูมจะยิ่งดีครับ สารอาหารครบ กินคู่กับผักลวกหรือแตงกวา นี่คือการเริ่มต้นวันใหม่ระดับ 5 ดาวเลยครับ อย่างที่ 2 เปลี่ยนจากแป้งขาวๆ มาเป็นแป้งไม่ขัดสี ลองหันมาคบหามันเทศ ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดสดนะ ไม่เอาข้าวโพดลาขึ้น ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง โดยเฉพาะมันเทศเนี่ย คนโบราณเขาเรียกว่าโสมคนจน มันเทศมีใยอาหารเพียบ ทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ใยอาหารพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดวิเศษในลำไส้ มันจะไปจับเอาสารพิษคอเลสเตอรอลส่วนเกิน แล้วกวาดทิ้งไปกับการขับถ่าย ป้องกันไม่ให้สารพิษดูดซึม กลับเข้าเลือดไปหาตับ ช่วยแบ่งเบาภาระตับไปได้เยอะ มันเทศยังมีดัชนีน้ำตาลต่ำ ช่วยให้พลังงานค่อยๆปล่อยออกมา ระดับน้ำตาลคงที่ ตับไม่ต้องเหนื่อย เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน มันต้มร้อนๆสักหัวตอนเช้า หวานมันธรรมชาติ อุ่นท้อง สบายตัว แถมยังช่วยให้ขับถ่ายคล่อง ล้างพิษไปในตัว นี่คือเคล็ดลับอายุยืนของคนเฒ่าคนแก่เลยนะครับ อย่างที่ 3 อย่าลืม สีเขียวแห่งชีวิต ผักและผลไม้สด มื้อเช้า คนไทยเรามักจะขาดผัก ลองฝึกนิสัยเพิ่มผักลวก แตงกวา หรือมะเขือเทศลงไปในจานสักหน่อย โดยเฉพาะผักตระกูลกะหล่ำ อย่างบรอกโคลี กะหล่ำปลี คะน้า พวกนี้คือองครักษ์พิทักษ์ตับชั้นดี มันมีสารประกอบกำมะถันชื่อยากๆ แต่อย่าไปจำเลยครับ จำแค่ว่ามันมีฤทธิมหัศจรรย์ คือช่วยปลุกเอนไซม์ล้างพิษในตับที่หลับใหลอยู่ ให้ตื่นขึ้นมาทำงาน ช่วยให้ตับกำจัดสารพิษได้ดีขึ้นหลายเท่าตัว น้ำผักปั่นสูตรขึ้นฉ่าย แครอท แอปเปิ้ล หรือแค่ปิดท้ายมื้อด้วยส้มสักลูก ฝรั่งสักชิ้น ก็ได้วิตามินซีไปช่วยเก็บกวาดอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์ตับไม่ให้ถูกทำลาย และสุดท้าย นิสัยเล็กๆ แต่ทรงพลังมาก คือการดื่มน้ำให้ถูกวิธี ทันทีที่ตื่นนอน ก่อนจะคว้ามือถือ ก่อนจะแปรงฟัน ให้ดื่มน้ำอุ่น แก้วใหญ่ๆ สักแก้ว ประมาณ 300 ถึง 500 ซีซี ค่อยๆ จิบนะครับ ให้ความรู้สึกของน้ำไหลผ่านร่างกาย ทำไมต้องน้ำอุ่น เพราะมันใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกาย ไม่ทำให้เครื่องในช็อก หลังจากนอนยาวมา 8 ชั่วโมง ร่างกายขาดน้ำ เลือดข้นหนืดเต็มไปด้วยของเสีย น้ำอุ่นแก้วนี้จะเหมือนสายฝนฉ่ำเย็นที่ตกลงมาบนผืนดินแห้งผาก ช่วยให้เลือดเจือจางไหลเวียนผ่านตับได้สะดวกขึ้น เพื่อให้ตับกรองพิษ ปลุกไตให้เริ่มขับของเสีย ทางปัสสาวะกระตุ้นลำไส้ให้บีบตัว ช่วยให้คุณขับถ่ายสะดวกในตอนเช้า นี่คือการดีท็อกซ์แบบธรรมชาติที่สำคัญที่สุด ถ้าทำได้บีบมะนาวลงไปนิดหน่อยสำหรับคนไม่ปวดท้อง หรือใส่ขิงฝาน น้ำผึ้งนิดเดียว มะนาวกระตุ้นตับให้สร้างน้ำดี ขิงช่วยขับลม อุ่นท้อง เลือดลมไหลเวียนดี นี่คือยาบำรุงตับที่ถูกที่สุดในโลก ที่ใครๆ ก็ทำได้ทันที พี่น้องชาวไทยที่รักครับ สุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของชีวิตคนเรา ตอนมีแรงเรามีความฝันเป็นร้อยเป็นพัน แต่ตอนหมดแรงล้มหมอนนอนเสื่อ ความฝันเดียวที่มีคือ ขอให้หายเจ็บ ขอให้มีชีวิตรอด ตับคือฮีโร่ที่ปิดทองหลังพระ ผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ดูแลสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ อย่ารอให้ตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องบวมโต หมอส่ายหน้า แล้วค่อยมานึกเสียใจ คำว่า รู้งี้ไม่น่าเสียดายของเลย รู้งี้กินให้ดีกว่านี้ดีกว่า ถึงตอนนั้นพูดไปก็ไม่มีความหมายแล้วครับ การเปลี่ยนนิสัยการกิน โดยเฉพาะมื้อเช้า ไม่เคยสายเกินไป และไม่มีคำว่าเร็วเกินไป เริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยครับ กล้าที่จะทิ้งของขึ้นรา กล้าที่จะทิ้งแกงค้างคืน ตื่นเช้าขึ้นอีกสัก 15 นาที เพื่อเตรียมอาหารเช้าที่สดใหม่ให้ตัวเอง และครอบครัว มองเข้าไปในแววตาของพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ของลูกน้อยของคู่ชีวิต เพื่อจะเห็นว่าความแข็งแรงของคุณคือความสุขของพวกเขา คือเสาหลักที่มั่นคงที่สุดของบ้าน และเพื่อเป็นการขอบคุณเป็นสัญญาใจที่จะเดินร่วมทางไปกับทุกคนบนเส้นทางกู้คืนสุขภาพ ผมขอมอบของขวัญพิเศษที่สัญญาไว้ตอนต้นคลิป นั่นคือคู่มือฉบับลงมือทำจริง เมนู 7 วันมหัศจรรย์ มื้อเช้า ล้างพิษ ฟื้นฟูและสร้างเซลล์ตับใหม่ ในคู่มือเล่มนี้ ผมไม่ได้แค่บอกชื่อเมนูแห้งๆ แต่จะสอนละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่วิธีเลือกวัตถุดิบให้สดจริง วิธีล้างสารพิษตกค้าง ไปจนถึงสูตรเด็ดเคล็ดลับ การปรุงที่เก็บสารอาหารไว้ครบถ้วน และสมุนไพรไทยใกล้ตัวที่ช่วยบำรุงตับ นี่คือผลึกความรู้และความตั้งใจจริง ที่ผมและทีมงานทุ่มเททำขึ้นมา กติกาง่ายนิดเดียวครับ ถ้าอยากได้คู่มือเล่มนี้ แค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า ขอเมนูบำรุงตับ ทีมงานของผมจะส่งของขวัญชิ้นนี้ถึงมือคุณฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าลังเลครับ พิมพ์คอมเมนต์ตอนนี้เลย เพราะตับของคุณรอไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่วินาทีเดียว ลงมือทำตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องตับ เพื่อปกป้องชีวิตของคุณเอง ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟังเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ ผมซาบซึ้งใจจริงๆ ที่ทุกคนห่วงใยสุขภาพ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันส่งต่อความหวังนะครับ กดไลค์เพื่อให้ YouTube รู้ว่านี่คือคลิปคุณภาพ กดแชร์ไปให้เพื่อน ให้ญาติพี่น้อง คนที่อาจจะกำลังทำร้ายตับตัวเองโดยไม่รู้ตัวทุกเช้า และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้า พร้อมสาระความรู้ดีๆ อีกมากมาย ขอให้ทุกคนและครอบครัวเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังที่สดใส มีตับที่แข็งแรง และชีวิตที่มีความสุข สงบเย็น สวัสดีครับ